ปลาร้าเป็นตัวๆ โซยมือนี่ล่ะ ยำเยิ้มๆ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินยำรวมมิตร ยำรวมมิตรสมปี <laughs> ก็คืออะไรก็ไม่รู้แหละ หนูนาซื้อข้างร้านคือเก่าเด้อจ้า หนูนาเพิ่งเก็บร้านลูกชิ้นกับกาแฟเมื่อกี้นี่ อันนี้ก็ส้มตำพี่ชายตำให้จ้ะ อร่อยมากเพื่อนๆ ดู ตำแบบบ้านๆน่ะ โคตรแซ่บ ว่าจังซี่ แล้วก็กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งเอง ไม่ร้อนหรอก เบิดร้อนแหละ แต่ส้มตำก็จะเข้ากับยำ ข้าวเหนียวจะเข้ากับส้มตำ น่ากินมาก แอบชิมแล้ว อร่อย พี่ชายตำ ยำก็อร่อย คือกระเดิกว่ะ ยำสามปี แบบ โต๊ะกระเดิก ทุกทีไม่กระเดิกนะ นั่นไงกูว่าแล้ว ทุกหนูนาก็ว่าอยู่ทุกทีไม่กระเดิกอย่างวะ โซยมือนี่แหละ ยำเยิ้มๆ อาจจะกินมุมมามสักหน่อยนะ หิวหิว ช่วงนี้หนูนาจะหิวอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม หนูนาจะกินข้าวเหนียวแค่ห่อเดียว ตอนเช้าอ่ะ เพื่ออะไรเพื่อมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู อันนี้เรื่องจริง ลูกชิ้นสองไม้ ลูกชิ้นหนูนาเนี่ยจ้ะ หนูลองท้องถ้าไม่กินไม่ไหว มะม่วงเข้ากันกรึบ ปลาร้าเป็นตัวๆ ปลาร้าเป็นตัว ส้มตำจริงๆเลยเนี่ย ได้เยอะเพื่อนๆ มะเขือเล่น แซ่บแฮง มาเด้อพี่น้อง เผ็ดกำลังดี แซ่บ กระถินแก่ แซ่บเกินปุยมุ้ย แซ่บ แซ่บแฮงเพื่อน หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า ปากหนูนาแตก